อ่ะอ่ะ อ่ะเร็วๆถ่ายกับพี่เขานี่อ่ะยืนจับมือยืนเร็วๆไม่ถ่ายก็ต้องไป
นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในงานนะคะ นี่ก็คือในวัดนะคะ ก็มีการละเล่นผีตาโขนค่ะ เสียงเพลงดังมากเลยนะคะ เราก็ตัดเสียงเพลงออกค่ะ ทุกคนก็สนุกมากเลยนะคะ งานวันนี้คนเยอะมากค่ะ ทุกวันก็จะมีมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด เนาะ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เราไปวันที่ ยี่สิบแปด ค่ะ เพราะว่าวันนี้เป็น น่าจะเป็นวันที่สอง ก็พรุ่งนี้วันอาทิตย์นะคะ ก็เป็นวันแห่ค่ะ ก็จะมีการแห่ ของ ตำบลนู้นตำบลนี้ค่ะ แห่ผีตาโขน ก็ขบวนแห่ก็ น่าดูค่ะ เดี๋ยวปีหน้าเราจะไปเป็นจะไปวันแห่เนาะ วันนี้เราลองมาวัน กลางๆ แต่ก็วันนี้ก็คนเยอะเหมือนกันแหละ หาที่ยืนแทบไม่มีเลยค่ะ รถนี่โอ้เยอะมากเลยค่ะ นี่เราลองถ่ายหมวกนะคะ หนักมากเลยค่ะ อ่า ทุกคนได้เข้ามาในงานนี้แบบว่าคงสนุกค่ะ นี่ก็แอบมัน เต้นมันมากเลยค่ะ รถยังเยอะอยู่เลยค่ะ
อะไรนะ
งานนะคะก็จะมีถึงวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ผีตาโขน เราก็ไปทุกปีเลยค่ะ เพราะว่าเราชอบผจญภัย ครั้งนี้เราเอามอเตอร์ไซค์มาค่ะ แว้นมากับพ่อโยเกิร์ต น้องโยเกิร์ตไม่ได้มานะคะ เรามาสองคน แล้วก็เพื่อนๆร่วมทางอีกเยอะแยะเลยค่ะ นี่นี่ผีตาโขนน้อย <laughs> ผีตาโขนเด็ก ฝนไม่ตกนะคะทุกคน บรรยากาศก็ดีเวอร์ แต่ก็แอบร้อนนิดนึง ไปทุกปีก็คนเยอะทุกปีเลยค่ะ ขอถ่ายรูป ตอนเช้าก็ฝนตกนะคะ แต่มาที่นี่ฝนไม่ตกเลยค่ะ ก็คลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงแค่นี้ละค่ะ ก็ดูบรรยากาศภายในงานต่อไปนะคะ แล้วเราก็เดินออกจากหน้างานนะคะ
ไปมาเลยเหงา เออ ไปแล้วก็
คนเยอะมากค่ะ หายใจไม่ค่อยออก แล้วก็จะเดินกลับกันค่ะ เดินกลับไปหารถนะคะ
ฮะ
คนเยอะมากเลยค่ะ
โอ้คนเยอะจังอะ ขึ้นไปข้างบนคนบ่
อยู่ต่อไม่ไหว
ให้บ่ให้แนวกว้างให้แนวกว้างนี่จับเขาบอกมาครับ
ก็ถึงรถแล้วนะคะเราเดินไปหารถค่ะ
โอ้รถติดมากเลย
รถเยอะมาก จากออกมาจากนั้นเราก็จะมาแวะที่จุดชมวิวค่ะ นั่งทานน้ำ กินลมชมวิวสักแป๊บแล้วก็กลับบ้านกันค่ะ เพื่อนร่วมทางเยอะมาก